สวัสดีค่ะ แม่หมอไนท์ไพ่ยิปซี วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ว่าไพ่จะบอกอะไรแก่เราชาวยิปซีนะคะ สายมูเตลูวันนี้ไม่พลาดกับคำถามเรื่องโชคลาภ วันนี้แม่หมอมาทำการเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ลูกดวงทุกคน แก่ผู้ติดตามผู้ไลฟ์ผู้เข้ามา follow นะคะ วันนี้ขอให้คนที่เข้ามารับชมแม่หมอตั้งจิตอธิษฐาน เลยว่าเราจะต้องมีโชค เราจะต้องโชคดี วันนี้ใครจะมีโชคบ้าง โชคลาภวันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ ใครจะถูกหวย ใครจะมีโชคลาภ แล้วโชคลาภนั้นจะมาจากทิศใดแห่งใด ไปรับชมกัน
ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ แม่หมอฝากด้วยนะคะ
ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ มีไพ่เจ็ดกองให้เลือก ตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะเลือกไพ่หนึ่งกองในเจ็ดกองนี้ กองไหนที่โดนจิตโดนใจอธิษฐานแล้วก็เลือกหนึ่งกอง แล้วเราก็มาชม รอฟังคำทำนายของกองนั้นๆว่า โชคลาภของคุณจะมาจากทิศทางใด จะทำอย่างไรถึงจะมีโชคลาภค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ไพ่บอกว่าโชคลาภมาจากการเสี่ยงดวงและก็การทำงานหนัก มีโชคจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จะให้โชค เช่น ไปทำงานระหว่างทางเสี่ยงโชคก่อน หรืออายุของผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือฝันเห็นนะคะ หรือการไปประชนภัยโชคจะมาจากแดนไกลนะคะ กองที่หนึ่งนี่คือตัดสินใจซื้อตัดสินใจลงทุนสำเร็จเลยนะคะ จะมีโชคค่ะ กองที่สองนะคะ โชค อย่าหวังเยอะ ซื้อน้อยๆ อย่าหวังร่ำรวย โชคจะมาจากการสวดมนต์ภาวนา โชคนี้เป็นโชคที่กินยาวกินนาน หรืออ่าไปเดินทางตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะได้โชคจากที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะได้เลขเด็ด จะมีโชคจากทางนี้นะคะ แต่ขอแนะนำว่าอย่าเล่นหนัก น้อยๆ นานๆ กองที่สาม โชคจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝันแม่น มีลางสังหรณ์ดีเยี่ยม จะซื้ออะไรก็ถูกไปหมด จะได้โชคนะคะ ลอตเตอรี่ก็ถูก ใต้ดินก็ถูก อันนี้โชคดีมากเลยค่ะ จะทำยังไงก็ถูกนะคะ กองที่สาม กองที่สี่ โชคของคุณมาจากการทำงานนะคะ โชคในการเสี่ยงโชคนี้ก็ถือว่ายังยังไม่มา แต่การทำงานนี้จะเป็นผลสำเร็จเป็นผลดี โชคมาจากการทำงานนะคะ ในไพ่กองที่สี่นี้นะคะ กองที่ห้านะคะ โชคยังไม่มานะคะ การเงินติดขัดสะดุดอยู่ ยังมีความวุ่นวายนะคะ ยังคิดอะไรไม่ออก หวังอะไรก็เฉียดนะคะ เป็นช่วงดวงที่มันเฉียด เฉียดซ้าย เฉียดขวา อยากได้สามตัวมันก็ถูกแค่สองตัวนะคะ หรือซื้อสามตัวออกสองตัวลืมตัดนะคะ อันนี้ก็ต้องทำบุญมากๆ สวดมนต์มากๆ ทำจิตให้มันดี เพราะว่าเราคิดมากคิดเยอะ หรือเอาไปหมดทุกทางจนลืมสิ่งไหนที่คิด ผิดไปก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดนะคะ ค่อยๆคิด ค่อยๆมอง แล้วเราจะไม่พลาด บางทีเรามีเลขเด็ดเลขดี แต่เราตัดซื้อไม่ถูก เท่านั้นเองค่ะ กองที่หก โชคลาภของคุณคือทุกขลาภ จะมีโชคมีลาภมา แต่คุณต้องเจ็บตัวก่อน ดังนั้นถ้า ถูกหวยหรือมีโชคเข้ามาแล้ว ให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ต่อชะตาปล่อยนกปล่อยปลา ทุกขลาภก็จะเป็นโชคที่ดีนะคะ ระวังทุกขลาภ โชคจะมาจากทุกขลาภนะคะ เกิดจากการเจ็บป่วย โชคจากการ เลขฝาโลง เลขคนเสียชีวิต รถเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ กองที่เจ็ดนะคะ กองสุดท้ายนี้ กองสุดท้ายเป็นคนที่โชคดี มีโชคตลอด จะทำอะไรก็มีโชค ซื้อก็ถูก แต่ว่า ได้มาก็หมดนะคะ ได้มากก็หมดมาก อย่าทุ่มจนหมดตัวนะคะ ซื้อพอประมาณ กองนี้มีโชค ถูกแน่นอนนะคะ มีโชคค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอไนท์ไพ่ยิปซีได้มาทำคลิปแล้วก็นำเสนอสิ่งดีๆต่อไปนะคะ คนใดท่านใดอยากถามคำถามใด ลงทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะมาทำคลิปตามคำถามของลูกดวงที่อยากจะรู้นะคะ ช่วยแม่หมอคิดคำถามที่ที่ดีๆ แล้วแม่หมอจะนำเสนอเป็นคลิป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ